พระเอก กรุงศรีวิไล และพระเอก อุเทนบุญยงแสดงหนังด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องนี้ครับเรื่อง ปลัดปืนโหด ออกฉายเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมปีสองพันสิบเก้า และเรื่องที่สองนะครับที่แสดงร่วมกันก็คือเรื่องนักเลงมหากาฬ ออกฉายวันที่สามสิบธันวาคม ปีสองพันสิบเก้า อุเทนบุญยงนั้นเป็นพระเอกหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องเขาสมิงนะครับ แสดงคู่กับคุณภาวนาชนะจิต ออกฉายเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันสิบหก ส่วนคุณกรุงศรีวิไลนั้นแสดงเรื่องแรกที่เป็นพระเอกก็คือเรื่องลูกยอด ออกฉายในปีสองพันสิบสี่ และหนังที่ทั้งคู่แสดงร่วมกันครั้งแรกนะครับก็ออกฉายในปีสองพันสิบเก้า ก็คือเรื่องปลัดปืนโหดแล้วก็เรื่องนักเลงมหากาฬ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับหนังสองเรื่องที่ว่านี้ทั้งปลัดปืนโหด แล้วก็นักเลงมหากาฬนั้นปัจจุบันไม่มีให้ดูนะครับไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอ วี ซี ดี ดี วี ดี นี่ไม่มีนะครับกากฟิล์มที่พอเราตามหาก็ยังไม่เคยพบ ฉะนั้นหนังเรื่องแรกที่จะมีภาพของคุณอุเทนบุญยง กับคุณกรุงศรีวิไลแสดงหนังด้วยกันนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละครับที่จะต้องนำมาฉายให้ดูก็คือเรื่อง ตาปีอีปัน ซึ่งออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่แปดเมษายน ปีสองพันยี่สิบที่โรงหนังพาราไดซ์ บางกอกรามาและก็เจ้าพระยา หนังเรื่องตาปีอีปันนะครับใช้พระเอกด้วยกันสี่คน เรียงตามชื่อเขาก็จะเขียนเป็นคุณ กรุงศรีวิไลคุณสรพงษ์ชาตรีคุณไพโรจน์ใจสิงห์ แล้วก็ตามด้วยคุณอุเทนบุญยง ทีนี้ลองมาไล่ดูฉากนะครับหนังเขาก็แบ่งบทกันไปนะครับ ออกคนเดียวมั่งออกคู่กันมั่งหลายคนมั่งนะครับ แต่เฉพาะฉากที่จะเห็นคุณกรุงศรีวิไลคนนี้แหละครับ อยู่ในฉากเดียวกันกับที่มีคุณอุเทนบุญยงนี่หนังทั้งเรื่องสองชั่วโมงนี่ครับ พอตัดแยกออกมานะครับจะเห็นสองคนนี้แสดงในฉากเดียวกันอยู่ประมาณ สี่ห้านาที แค่นั้นเองนะครับ อย่างในฉากนี้นะครับนอกจากสี่พระเอกแล้วก็ยังมีคุณอีกคนหนึ่งนะครับที่เดินเข้ามาเห็นด้านหลังก็คือคุณจิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ผู้หญิงสองท่านก็คือคุณภาวนาชนะจิตเดินอ้อมไปทางขวาแล้วนะครับ ที่นั่งใกล้คุณกรุงศรีวิไลก็คือคุณศศิมาสิงห์สิริ ดูแบบนี้นะครับเหมือนคุณอุเทนจะเล่นน้อย แต่จริงๆแล้วถ้าเราดูหนังทั้งเรื่องนี่หนังเขาใช้วิธีตัดต่อสลับกันไปนะครับบางทีก็มี คุณอุเทนออกคนเดียว คู่กับคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่คุณกรุง คุณกรุงก็ออกเยอะนะครับแล้วก็ เป็นตัวเอกด้วยนี่ฉากท้ายๆของเรื่องนะครับ ก็ยิงต่อสู้กันกับฝ่ายผู้ร้าย ตามสไตล์หนังไทยนะครับที่ต้องเป็นฉากแอคชั่นในตอนจบนะครับ นี่คุณอุเทนอยู่ ด้านล่างคุณกรุงก็เข้ามาช่วย แล้วก็ช่วยยิงนะครับนี่ครับสองคนช่วยกัน หลบลูกกระสุนปืน จากพวกผู้ร้าย นี่เป็นฉากหนึ่งนะครับนี่น่าจะเป็นฉากที่สองนะครับที่ ทั้งคู่นั้นแสดงอยู่ในฉากเดียวกันแล้วก็จะมีอีกในตอนท้ายเรื่องนะครับ ตอนที่ขึ้นไปบนบ้านนี่ครับคุณอุเทนบุญยง ขึ้นมานะครับคุณศศิมาสิงห์สิรินี่ถูก คุณดามดัสกรยิงนะครับแล้วก็คุณดามดัสกรที่เป็นหัวหน้าผู้ร้ายก็ถูกคุณอุเทนยิงนะครับ และทีนี้ก็มีคุณกรุงศรีวิไลนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับนี่คืออีกฉากหนึ่ง เป็นฉากที่สามของหนังเรื่องนี้แหละครับเรื่องตาปีอีปันนะครับที่ คุณกรุงศรีวิไล และคุณอุเทนบุญยงแสดงร่วมกัน แล้วก็ไปฉากสุดท้ายนะครับที่เป็นฉากจบเป็นฉากที่สี่ แต่ถ้าถามว่าหนังเรื่องปลัดปืนโหดนั้นชนกันกี่ฉาก <laughs> อันนี้ตอบยากครับเพราะว่าผมยังไม่มีหนังดูอีกครั้งนะครับเคยดูแต่หนังจอกลางแปลงสมัยเป็นเด็กๆนี่ก็ลืมหมดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนักเลงมหากาฬนี่ไม่เคยดูมาก่อนเลย อันนี้ยิ่งตอบยากกว่านะครับ วันนี้ที่ไล่เรียงกันมานะครับเพื่อที่จะบอกว่า ถ้าพระเอกคุณกรุงศรีวิไลชนกับพระเอกคุณอุเทนบุญยงนั้น จากหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรมีภาพให้ดูไหม ถ้าไม่มีก็ไล่เรียงลงมาเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีภาพมาให้ดูนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับบทบาทการแสดงของพระเอกในสมัยก่อนนะครับที่ ต่างคนต่างเกิดมาในวงการแล้วกว่าจะมาเจอกันครั้งแรกถูกจับประกบครั้งแรกนี่นานแค่ไหนครับ